ชาวกองนี้คุณกำลังยั่วคนรักของคุณใช่ไหมแอบสารภาพเลยเพราะเห็นพลังงานของพ่อหนุ่มคนหนึ่งที่เวลาเขาเห็นคุณยั่วเขาเต้นยั่วเต้น ยั่วยั่วบทบทหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณเป็นการแสดงออกว่าคุณกำลังยั่วเขาอยู่เนี่ย แล้วเขาก็ไม่รู้อะไรเลย ช่างซื่อจริงๆเลยช่างซื่อบื้อจริงๆเลยไอ้เต้าบื้อ <laughs> เต้าบื้อเธออย่ากดแชร์เยอะเดี๋ยวเขาเห็นเขามาด่าฉันนะฉันบอกเลยฉันพูดขนาดนี้นะเธอ เขาบอกว่าคุณเขามองว่าคุณแบบดูเซ็กซี่นะช่วงนี้คุณดูแบบ ดูแบบจึ้งขึ้นนะคะบั้มบึ๊บขึ้นหลายจุดเลยคุณดูแบบบั้มบึ๊บเข้าใจไหม การแต่งเนื้อแต่งตัวเอ่ยอะไรเอ่ยการวางตัว นะคะการถ่ายรูปนะคะการแบบ ยั่วฉ่ำๆไปเลยอีกฝั่งหนึ่งไม่รู้ตัวค่ะ ไม่รู้ตัวว่ามันคือแผนการของคุณ โอ้แม่หมอใครจะมานั่งบอกง่โง่ล่ะเข้าใจอยู่ ทีเนี้ยเขาอะมีพลังงานของความแบบฉันดูเธอ ทุกฝีก้าวฉันจับตามองเธอด้วยเรื่องของการเอาถ้วยเนี่ยเข้ามาส่อง ดูแบบทุกวี่ทุกวันทุกวินาทีทุกชั่วโมงติดตามชีวิตของคุณเหมือน FC นะคะเหมือน แฟนคลับคนหนึ่งที่คลั่งรักดาราแต่มาคลั่งรักคุณไง <laughs> มาคลั่งรักคุณแล้วคุณเป็นไงคะ คุณก็อ่อยฉ่ำเลยเอ้ยแต่ภายนอกดูไม่ออกนะเธอ ภายนอกไพ่สำรับนี้มีสองหน้า เนี่ยด้านแรกเป็นไงคะเดินนั่งหันหลังคุณทำเมินคุณทำแบบว่าทำงานไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ทำอะไรเลยโอเคแบบโชว์นิดโชว์หน่อย <laughs> แต่เขาอะ ตามคุณไม่ทัน เชื่อไหม ตามคุณไม่ทัน โอ้เก่งนะคุณเนี่ยดูนิ่งดูแบบลึกลับแต่ที่ไหนได้กำลังแบบโอ้อวดอยู่ว่ามีอุปกรณ์ด้วยนะฉันบอกเลย ชาวกองนี้มีอุปกรณ์ในการช่วยเหลือในเรื่องของความเซ็กซี่ในของความเย้ายวนให้ King of Pentacles เนาะให้พ่อหนุ่มคนนี้เลิกแบบ หยิ่งใส่คุณสักทีหนึ่ง คุณบอกเขาหยิ่งมากเลย King of Pentacles อะเนื่องจากเป็นไพ่เศรษฐีแล้วค่อนข้างจะดูนิ่งดูมีอำนาจดูแบบเฉยๆก็มีคนคลั่งรักก็คือเป็นอารมณ์แบบว่าฉันเป็นเศรษฐีมีแต่คนเข้าหาฉันเยอะฉันไม่จำเป็นต้องเข้าหาใครก่อนคุณเลยแบบ ได้เลยได้เลยเดี๋ยวอยากรู้เหมือนกันว่า จะทนได้สักกี่น้ำ ฉันชอบมากเลยอ่ะคลิปนี้เป็นของใครคลิปนี้ของใครคะของใครคอมเมนต์มาเลยฉันอยากเห็นหน้าตาของคุณจริตมารยาของคุณ ว่าเป็นเหมือนที่ไพ่บอกหรือเปล่า มันได้อ่ะแล้วคุณก็ยั่วเขาแบบนิ่มๆเชือดเหยื่อแบบนิ่มๆไปเลยเหยื่อก็ไม่รู้ตัวค่ะเหยื่อส่องฉ่ำมาก เหยื่อบอกว่าฉันไม่สนใจค่ะหรอฉันไม่วิ่งเข้าหาใครก่อนแต่ดูฉ่ำมากกูปัดฟีดโหกดดูตาค้างน้ำลายย้อย ย้อยฉ่ำมากค่ะ ยั่วยั่วบดบดไปเลยนี่แผนการของคุณยังไงคะ นี่คือการตกเบ็ด ตกเหยื่อตกเบ็ดแล้วล่าสุด ก็คือเอาเหยื่อไปตกเบ็ดไงเหยื่อจะได้ติดกับเร็วๆแล้วเหยื่อจะได้เป็นพ่อของลูกเร็วๆเป้าหมายของคุณคืออะไรคะคือการมีลูกด้วยกันกับเขา ฉ่ำไหม ฉ่ำไหมฉ่ำเธอเนาะ ฉ่ำแน่อันนี้ กูว่าฉ่ำจนมีลูกอะ ฉ่ำจนมีลูกอะฉันบอกเลย ไหนขอดูอีกสักสองใบสิโอ้ยนี่ก็นั่งยังนั่งเอ๋ออยู่ไม่รู้ว่าฝั่งนี้เขากำลังไปถึงไหนแล้ว นั่งเอ๋อนั่งแบบ ทองไม่รู้ร้อนนั่งแบบใส่แว่น นั่งแบบ <laughs> ยังแบบตามคุณไม่ทันน่ะ ทั้งที่เขาแบบหลงตัวเองเนาะว่าเขาแบบโอ้ยมีแต่สาวๆเข้ามากรี๊ดสาวๆเข้าหาเขา คุณก็ต้องเป็นหนึ่งในนั้นแต่ที่ไหนได้เขากำลังเป็นแบบนั้นอยู่ เขากำลังโดนคุณตก ยังไม่รู้เรื่องอยู่ ฝั่งนี้เขากำลังไปถึงไหนละ แล้วน้ำลายก็ย้อยเนาะเอาเช็ดชงเช็ดชู่เช็ดบ้างนะ อย่าดูเยอะถอดแว่นดูได้นะอย่าใส่แต่แว่น ช่ำๆไปเลยนี่ฝั่งนี้ของคุณไปถึงไหนแล้วนี่คุณมีแผน2แผน3แล้วนะเขายังนั่งเอ๋ออยู่เลย ยังส่องคุณฉ่ำอยู่เลย ไหน ฉันขอดูหน่อยสิ ว่าบทสรุปคู่นี้จะเป็นยังไง ใครจะเข้าหาใครก่อนอ่ะดูสิ คุณจะเข้าหาเขาก่อนหรือเขาเข้าหาคุณอ่ะตรงๆไปเลย พระเอกหรือนางเอกมาหนึ่งใบซิครูไพ่อยากรู้เหมือนกันว่าครูไพ่แม่นไหมสำหรับนี้ นะเทพสามตา ผู้หญิงผู้ชายคะผู้หญิง <laughs> แล้วผู้หญิงทำยังไงคะผู้หญิงสอนค่ะกำลังสอนนักเรียนอยู่ค่ะว่าการฟอดรักทำแบบไหนการแบบทำผลิตลูกอะทำแบบไหนผู้หญิงกำลังสอนอยู่นะคะแล้วผู้ชายเป็นไงบ้าง ฝั่งผู้ชายเป็นไงบ้างคะครูไพ่ผู้หญิงสอนแล้วผู้ชายเป็นไงบ้างอุ้ยผู้ชายแบบอุ้ยฉันจะเล่นด้วยฉันจะทำตามที่เธอสอนฉันชอบมากเลยฉันจะเข้าหาเธอก่อนแต่ว่าเข้าหาแบบไม่รู้ตัวนะ เขาคิดว่าคุณจะต้องเข้าหาเขาเหมือนคนอื่น แผนการของคุณมันเลิศอ่ะแล้วคุณมีความชำนาญคุณดูใต้สำรับสิ สำรับคือแบบมีความชำนาญมากเชฟโหมืออย่างกับทศกัณฐ์ทำทุกอย่างในเวลาเดียวกันแบบความชำนาญคุณมีความชำนาญในการยั่วเสน่ห์นะคะใส่เขา เขาก็ไม่รู้ตัวค่ะ บทสรุปแล้วก็คือเขาจะโดนคุณตกเป็นที่เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ได้ฉ่ำๆได้มีลูกกันไปเลยในคืนนั้นเนาะ อ่ะมา รู้สึกว่าตรงไหมตรงกี่เปอร์เซ็นต์ไหมคะไหนเล่าประสบการณ์เจ้าของคลิปมาแสดงตัวเดี๋ยวนี้ฉันอยากเห็นมากเลยรูปร่างหน้าตาของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ จริตมารยาของคุณเหมือนที่ไพ่บอกไหมนะคะคอมเมนต์รับประสบการณ์ว่าตรงไม่ตรงกี่เปอร์เซ็นต์ก็เล่ากันได้เลยผ่านใต้คอมเมนต์ของแม่หมอแล้วก็หากว่าเราอยากให้กำลังใจแม่หมอก็สามารถกดไลค์กดแชร์หรือว่า เป็นกำลังใจแม่หมอผ่านบัญชีนี้ของแม่หมอได้เลยร่วมกันสร้างปู่องค์ดำกับแม่ย่ามมณีจันทานาคราชพญานาคสีขาวพญานาคสีดำในสำนักของแม่หมอผ่านบัญชีนี้ของแม่หมอได้เลยแล้วเงินส่วนหนึ่งจะนำไปสร้างองค์ปู่องค์ย่าในสำนักของแม่หมอเพราะแม่หมอมีความเชื่อว่าการสร้างพญานาคแบบคู่รักจะทำให้เราสมหวังในความรักแล้วก็เสริมดวงเรื่องของอำนาจวาสนา ชักนำคนดีๆเข้ามากับเรื่องร้ายมันกลายเป็นดี เธอ ฉันเป็นหมอดูเธอเชื่อไหมว่าฉันกำลังจะรับรำถวายเพราะฉะนั้นความที่เราอยากสร้างองค์ปู่องค์ย่าให้เร็วที่สุดแม่หมอก็มีอีกหนึ่งอาชีพค่ะก็คือการรับรำถวายรำ ถวายปู่พญานาคฉ่ำๆไปเลยใครสนใจอยากให้แม่หมอไปรำถวายรำแก้บนให้กับปู่พญานาคองค์ปู่องค์ย่าที่ไหนก็แล้วแต่แม่หมอยินดีไปทั่วประเทศไทยเลยค่ะใครสนใจก็สามารถสอบถามการรำเธอดูการรำของฉันสิ รำท่ารำของฉันจึ้งไหม จึ้งนะฉันบอกเลยฉันรำเต็มที่ฉันรำสุดฤทธิ์เพราะฉันชอบรำมากโดยเฉพาะการรำถวายปู่พญานาคทั้ง9ตระกูลค่ะใครสนใจก็ทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านทางไลน์กับแม่หมอได้เลยค่ะ